ศูนย์ robux อ่า เดี๋ยวทำให้ดูอันนี้ไม่ใช่ต้นแบบนะ อ่า กดมาที่ตรงนี้เลย กดกดโอเค เราก็จะ อืม มาตรงนี้นะทุกคน แล้วก็ กดมาที่ตรงนี้ โอ้ย ถ้าทุกคนไม่พอใจกับสีผิวก็จะ อืม เราลืมวิธีการเปลี่ยนสีผิวแล้ว เพราะฉะนั้นเราก็จะมาเปลี่ยนตรงนี้ อ่า เราก็จะไปปรับสีขาวนะคนปรับสีขาวแล้วก็จะไปนี่ นี่กดตรงนี้ ที่จริงทุกคนต้องเอาแบบหน้าสีดำๆเลยนะทุกคน ส่วนผม ผมแบบนี้เลย ผมแบบนี้เลยนะ แล้วก็ อืม อ้าว สีผิว <laughs> อืม ขั้นสูง กดมาที่ขั้นสูง ที่ทีนี้เราก็จะ ทั้งหมด เราห้ามเลือกทั้งหมด เราต้องไปเลือกที่ศีรษะก่อน ศีรษะ ตรงนี้ก็เลื่อนมาให้เป็นสีดำๆ นี่ก็จะได้แบบนี้เลย ลำตัวส่วน ก็เรื่องของคุณเลยนะคะ ว่าคุณจะเลือกแบบไหน ส่วนเราค่อยไปใส่เสื้อผ้าเอา อืม แขนซ้ายมาปรับที่ตรงนี้เลย อ่ะ พอเสร็จแล้ว พอเสร็จแล้วเราก็จะเป็นมนุษย์ล่องหนแบบนี้ แล้วทีนี้เราก็ไปที่เสื้อผ้า เสื้อผ้าจะเอาเป็นอะไรก็ได้ เสื้อผ้าจะเป็นอะไรก็ได้นะ ส่วนตัวก็ห้ามกดอันนี้เด็ดขาด รู้ไหมมันจะเป็นไง มันจะมีขอบขอบตรงนี้ให้เรากดมาที่เสื้อแบบนี้ ทุกคนแล้วแต่ทุกคนนะว่าจะแบบจะอะไรนะ ว่าจะเอ่มลืมเนาะว่าจะอันนี้หรือเปล่า ว่าจะแบบเปลี่ยนเสื้อหรือเปล่า คือเราก็จะเปลี่ยนหน้าเสื้อเป็นแบบนี้ อ่า ก็จะเป็นแบบนี้ และทีนี้ขา ขาเอ่มขาซ้ายกับขาขวา นี่กดแบบนี้เลย ไม่ต้องมีขา อืม ส่วนกางเกงก็แล้วแต่ทุกคนนะว่าทุกคนจะเลือก อืม ดูอวบๆทุกคนจะปรับมาหน่อยก็ได้นะ สูงต่ำเตี้ย อ่ะ อย่างนี้ เสร็จแล้วก็จะปรับประมาณอย่างนี้นะทุกคน แต่มันจะไม่เนียน มันจะมีหน้ายื่นออกมา ถ้าใครเห็นดูจากแบบเนี้ย คือถ้าทุกคนไม่ได้ใส่กางเกงก็จะเซ็กซี่ แต่เราขอใส่ดีกว่า อืม กางเกง กางเกง โอ้ยลืม ต้องกดที่เสื้อผ้า กางเกง อืม แบบนี้เลย แต่เราแนะนำให้ถ้ากดตรงเนี้ยก็จะไม่เหมาะเลย แต่สองอันเนี้ยมันจะเหมาะ ไอ้สองอันเนี้ยจะเหมาะ แต่กางเกงขาสั้นเราไม่แนะนำ แค่นี้แหละ บ๊ายบาย ขี้เกียจถ่ายนาน